สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าการประกาศเข้าซื้อกิจการ Harrison โดย SSL และประวัติของ Harrison แบบคร่าวๆให้ทุกคนได้รู้จักกันครับ ในปีคศ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า Harrison เป็นแบรนด์คอนโซลชั้นนำของโลกสำหรับงานบันทึกเสียงภาพยนตร์ และโทรทัศน์ โดย Harrison ได้นำคอนโซลแบบ inline ออกสู่ตลาดครั้งแรก ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงของวงการเสียงในสตูดิโอทำให้ engineer สามารถบันทึกเสียงและ mix เสียงพร้อมกันใน channel เดียวกันได้เลย แกลลี่เทลแมน ประธานของ Harrison กล่าวไว้ว่า เราได้เป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมเสียงระดับมืออาชีพตั้งแต่ช่วงยุค แปดสิบ และรู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้ร่วมมือกับทาง SSL และ Audiotonix ทำให้ Harrison มีการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้น ด้วยการเข้าถึงการผลิตที่เพิ่มมากขึ้น ความรู้ทางด้านวิศวกรรม ซึ่งจะเพิ่มศักยภาพในการขยายธุรกิจได้อย่างยอดเยี่ยม ผมตื่นเต้นเป็นพิเศษสำหรับทั้งตัวแบรนด์และลูกค้า ทั้งหมดจะได้รับผลประโยชน์จากการแบ่งปันแนวคิดของเรากับทาง SSL มากขึ้น ในส่วนของเจมส์กอร์ดอน ซี อี โอ ของ Audiotonix เสริมไว้ว่าเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้นำแบรนด์ที่เป็นตำนานของ Mixing Console จากฝั่งอังกฤษและฝั่งอเมริกันมาร่วมมือกัน สิ่งที่น่ายินดีมากกว่านั้นก็คือ Harrison และ SSL ร่วมกันแบ่งปันข้อมูลในอุตสาหกรรมเสียงทำให้รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้เห็นนวัตกรรมและอุปกรณ์ใหม่ ๆ จาก supergroup นี้ จากการร่วมมือของ Harrison และ SSL จะมีอุปกรณ์เจ๋ง ๆ ออกมาให้เราได้ใช้งานกันอยู่เรื่อย ๆ แน่นอนครับ